ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำในตัวของแอปพลิเคชันที่ใช้ในการเก็บข้อมูลฝายแกนดินซีเมนต์นะครับณจุดที่เรายืนอยู่ก็คือฝายแกนดินซีเมนต์ นะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า epicollect นะครับผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องไปดาวน์โหลดนะครับ แอปที่ชื่อว่า epicollect ไฟว์ ก่อนนะครับทั้ง iOS และ Android นะครับ นะครับเราก็ได้หน้าตาของตัวแอป epicollect มาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เปิดไปที่ epicollect เลยซึ่ง epicollect ตรงนี้เราได้ทำทำตัวของระบบไว้เรียบร้อยในการสำรวจข้อมูล นะครับของฝายแกนดินซีเมนต์ไว้แล้ว ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปที่ Add Project นะครับ Add Project แล้วพิมพ์ว่า Soil Cement นะครับ อ่ะ Soil Cement Way นะครับ ก็จะมีโลโก้แบบนี้กดเข้าไปเลยครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะเห็นหน้าตาตรงนี้นะครับว่าอ่า Soil Cement Way นะครับก็เรา add project เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเก็บข้อมูลฝายแกนดินซีเมนต์ นะครับเราเข้าไปที่โปรเจกต์ที่เรา add เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการเนี้ยที่เรา add project นะครับเราจะทำเพียงแค่หนึ่งครั้งเวลาเราเข้ามาตัวของแอปเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ตรงเมนูหลักเลย นะครับเข้ามาที่ Soil Cement Way ครับ ก็ตรงนี้จะไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับเรากดมาที่ add entry นะครับ หากคนไหนใช้ครั้งแรกนะครับก็ ตัวแอปเนี่ย จะถามว่าให้เราอนุญาต พิกัดหรือตำแหน่งของของเราหรือไม่นะครับเราก็ใช้อนุญาตในระหว่างการใช้แอปนะครับ มาส่วนของข้อมูลนะครับ ตัวแอปเนี่ยก็จะสอบถามว่าวันที่เราสำรวจข้อมูลวันไหนนะครับเราก็ติ๊กแถบสีเขียวแล้วก็จะมีปฏิทินขึ้นมานะครับแล้วก็กด เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรากด next ทุกครั้งนะครับ อ่า ตรงเวลาก็เหมือนกันนะครับ ตรงอำเภอนะครับ อำเภอตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองน่าน อ่ากดไปนะครับตำบลเราก็ใส่ไปเป็นตำบล ผาสิงห์นะครับ โอเค ปึ๊บ หมู่ที่ตรงนี้เราอยู่บ้านห้วยส้มปล่อยหมู่สองนะครับ กดไป จากตรงนี้ครับเดี๋ยวกล้องโฟไปหน่อยครับก็จะเป็นฝายที่เราสร้าง อยู่เดิมนะครับจะมีสองสถานะคือฝายที่มีอยู่เดิมแล้วก็พื้นที่ต้องการสร้างนะครับแล้วกด พื้นที่มีอยู่เดิมนะครับ ปุ๊บ ตรงนี้เราให้ชื่อฝาย นะครับเราอาจจะสอบถามคนในพื้นที่นะครับว่าชื่อฝายอะไรนะครับ ฝายแกนดินซีเมนต์ ศูนย์สอง นะครับ เพื่อให้ใส่ตัวเลขนิดนึง เพื่อให้แยกว่าตัวนี้เป็นจุดที่เท่าไหร่นะครับ กด next ครับ เติมน้ำ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึง ตรงถ่ายรูปนะครับ ถ่ายภาพเนี่ย ใช้ครั้งแรกก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ กดตกลงเพื่ออนุญาตนะครับ เปิดการใช้กล้อง ตรงนี้เนี่ย อ่ากล้องมาใกล้ๆนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าเราควรที่จะถ่ายตรงแหล่งน้ำเนี่ย ให้เห็นพื้นที่ทั้งหมด นะครับ โดยอาจจะเปิดกล้องเลนส์วายก็ได้นะครับ เพื่อให้เห็นสภาพทั้งหมดเลย แล้วก็กดถ่ายนะครับ ปึ๊บ อ่า นะครับ ภาพก็ขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ แล้วทำการกด next พิกัดตรงนี้นะครับ ณ จุดที่เราสำรวจกดเลยครับ ติ๊กปุ่มสีเขียว พิกัดก็จะเด้งขึ้นให้เลยนะครับ ง่ายมากครับ อ่า กด next ก็จะสอบถามความกว้างนะครับ ความกว้างของสันฝาย หากพื้นที่รู้นะครับ อ่า เราก็ใส่เนาะ อ่า หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ อ่า หน่วยเป็นเซนติเมตร หูช้าง ประมาณ ข้างละ หนึ่งเมตรนะครับ รวมทั้งสองข้าง เออ ความยาวฝายคือความกว้างของลำห้วยนะครับ ตีประมาณ แปดเมตรนะครับ เป็นแปดร้อยเซน หูช้างทั้งสองข้าง อาจจะสองเมตร ข้างละสองเมตรเป็นสี่ร้อยนะครับ ต่อไปอย่างไวๆเลยนะครับ ความสูงสันฝายเมื่อสร้างประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งเมตรยี่สิบเซน ความลึก ผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมไปตัดเอา ความลึก ความลึก สองร้อย ระยะน้ำเคยประมาณ ร้อยเมตร เติมน้ำ น้ำได้ดี มาถึงตรงนี้แล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเซฟนะครับ เรากดปุ่มเขียวๆเลย เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ครับก็คือตรงข้อมูลที่เราสำรวจณจุดที่เราสำรวจนะครับ ก็จะขึ้นโชว์แบบนี้ เวลาเราไปสำรวจปุ๊บเนี่ย สมมุติว่าผมไปสำรวจ ยี่สิบ สามสิบ จุดนะครับ ก็มันจะขึ้นเรียงลำดับประมาณนี้เลยนะครับ ทีเนี้ยความสะดวกสบายก็คือแอปตัวนี้สามารถเก็บในพื้นที่ป่าได้นะครับ แต่เราต้องเปิดพิกัดหรือตำแหน่งของแอปด้วยนะครับอของเครื่องมือถือนั้นๆด้วยนะครับ หลังจากที่เราสำรวจจาก พื้นที่ป่าหรืออะไรก็ตามนะครับ ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ก็ให้กดอัปโหลด อัปโหลดข้อมูล นะครับ เรากดไปที่ อัปโหลด Data นะครับ อัปโหลด Photo อีกทีนึง อ่ะเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับการเก็บข้อมูล นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ หวังว่าก็จะให้กับทางผู้ที่สนใจแล้วก็เกษตรกรที่มีการสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ในพื้นที่รวมถึงหน่วยงานที่จะต้องการข้อมูลฝายแกนดินซีเมนต์นะครับ ได้นำระบบหรือข้อมูลตรงนี้ได้ไปใช้ประโยชน์ต่อไปครับ